จังหวะไม่ให้อะครับ เล่นของแรงๆหนักๆกันแล้วล่ะ
เออ
เออ เตะลักษณะเตะแบบป้ายๆครับแข่งของธนบัญชัย อืม เสียจังหวะลื่นลงไปแล้วคู่ครับได้เวลาปล่อยของแล้วครับ มวยแม่มวยน้ำหนักนี้ก็เรียกว่าอาวุธออก ไปลื่น แข่งนี้เสียงดังฟังชัด แฟนๆนี่เสียวแวบ แข่งที่สอง เอาละครับ พยายามเกี่ยวเราแล้วขึ้นบนแข้งของวันชัย
ดูครับ เล่งเกมนะครับมามาแล้วครับอย่างนี้ครับ
โอ้ โอ้ยคนละแข้ง เอาลงจนได้แล้วครับ เริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับ วันชัย เดินเร็วขึ้นครับ ขวัญทอง ถ้าช้าโดนแข้งซ้ายต่อยไม่โดนครับ อาศัยจังหวะฝีมือครับ
ขวาหนักๆมาขวัญทองเช็คซ้ายซ้ายไป
แข้ง โอ้ย
ซ้ายไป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 
โอ้ย โอ้ยโดนแข้งนี้